สวัสดีครับ ด้าจากช่องเย็บเก่ง Channel นะครับ วันนี้ก็จะเอาเบื้องหลังนะครับ การทำเสื้อลูกค้านะครับ ที่ด้ารับงานมานะครับ เป็นเสื้อของร้านด้าเองนะครับ ด้าเป็นเปิดแบรนด์ IG นะครับ ลูกค้าจะไปทะเลนะครับ แล้วก็ทักหาด้านะครับ อยากได้ชุดเซ็ตชุดหนึ่งนะครับ ลูกค้าทักมาวันอังคารนะครับ พอลูกค้าทักมาแล้วก็สรุปผ้านะครับ แล้วด้าก็ทำการสั่งซื้อผ้าวันพุธนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ด้าก็จะทำ pattern นะครับ ต่อจากนี้นะครับ ที่ด้าถ่ายเสร็จด้าก็จะทำ pattern นะครับ อันนี้เป็นแผ่นหน้านะครับ จะก๊อปทั้งแผ่นหน้าแล้วก็แผ่นหลังเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้ความยาว 16 นิ้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ด้ามาลุยใหม่นะครับ วันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวครับสำหรับตอนนี้ด้าก็จะไปหาซื้อซิปกับด้ายให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะนั่งวินไปนะครับ โอเคครับ ข้างหน้าเนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ย สั่งของไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพนักงานไปหยิบให้ครับ ได้มาแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวระวังมันหล่น โอเค นี่นะครับ นี่นะครับซองที่ส่งไปนะ อันนี้กางเกงนะครับ นี่นะครับ มาแล้วสวยงามมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บงานนะครับ ต่อไปเสื้อนะ นี่นะครับ เสื้อมาแล้วนะ ก็โอเคนะครับ งานเรียบร้อยมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บงานกันต่อนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมจะจุดรังดุมนะครับ รังดุมแต่ละรังดุมนะครับ ก็ห่างกัน 7.5 เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างของรังดุมที่ได้จุดนะครับ ก็กว้างประมาณ 1.7 เซนนะครับ ต่อไปผมจะสอยกระดุมนะครับ อันนี้ติดป้ายแบรนด์นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่ด้าจะทำนะครับ ด้าใช้วิธีการสอยเอานะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ นี่ก็ติดป้ายเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้เสื้อเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็ด้าเก็บงานเสร็จไปแล้วนะครับ งานก็เสร็จตามคาดที่คิดไว้นะครับ พรุ่งนี้ด้าก็จะส่งงานให้ลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะเอาเสื้อกับกางเกงที่เสร็จแล้วมาให้ดูนะครับ ว่าผลงานเป็นยังไงบ้างเนาะ เอาให้เห็นกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวด้าจะโชว์ตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์รายละเอียดที่เป็นรายละเอียดขึ้นหน้าจอให้ดูนะครับ เดี๋ยวโชว์กางเกงก่อนนะครับ นี่ก็เป็นกางเกงนะครับ ลูกค้า request ว่าขอขาใหญ่ๆนะครับ ทรงมันก็จะดูกว้างๆหน่อยนะ นี่ติดแบรนด์แล้วก็เก็บงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มีกระเป๋าข้างนะครับ นี่ เป็นกระเป๋าเฉียงนะครับ แล้วก็นี้คือเสื้อนะครับ นี่ ลูกค้าขอไซส์ oversize นะครับ มันก็เลยตัวจะดูใหญ่ๆหน่อยนะ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนตัวสูงมากนะครับ สูง 187 นะครับ แล้วก็ผ้าตัวนี้เป็นผ้าลินินนะครับ ผ้าลินินเขาก็จะมีความยับแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องปกตินะ เนี่ย ให้ดูรายละเอียดใกล้ๆ รอบนี้ช่างเย็บสวยมากนะครับ ดูดิ ตะเข็บกริบมากเลยอะ ด้าก็รู้สึกว่าช่าง พี่ช่างเขาเต็มที่กับเรามากเลยนะครับ เพราะว่างานด่วนมากนะครับ เขามีเวลาเย็บน่าจะประมาณ 2 วันนะครับ 2 วันเขาเย็บเสร็จเสื้อกางเกง โอเค ต่อไปนะครับ ผมก็จะแพ็คของส่งให้ลูกค้านะครับ ผมจะเริ่มจากการติดกระดุมทุกเม็ดนะครับ แล้วก็พับให้สวยงามนะครับ ใส่ถุงพลาสติกติดป้ายแบรนด์นะครับ ที่เป็นป้ายสติกเกอร์นะครับ ทั้งเสื้อและกางเกงเลยนะครับ แล้วก็พับลงกล่องกระดาษนะครับ ติดที่อยู่นะครับ จากนั้นก็จะทำการจัดส่งให้ลูกค้าครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ด้าก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดถูกใจกด Subscribe ให้ด้าด้วยนะครับ เดี๋ยวด้าจะทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ